กลับมาเราจะให้วงตรีปี่พาทย์ของผู้ใหญ่มณีนะครับไปเล่นเพลงโหมโรงนะครับก็เป็นปฐมฤกษ์เบิกโรงก็เปิดฉากทำการแสดงอย่างแน่นอนครับ
รายชื่ออะพี่กระดาษอะไปไหนแล้ว ที่ใส่กระดาษโน้ตอะ
ไม่จำเป็นอย่าไปใช้
น้อมสักการะ ขอขมาอภัย ด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี
มาไงอะป้าอ้วน
หนูมากับป้าหวานเดี๋ยวหนูจะกลับกับคุณเอ๋เขา
อ๋อ รถตู้เหรอ
จ้ะ
แล้วไปลงที่ไหนวะ
เดี๋ยวเอาคนนี้ขึ้นเดี๋ยวเอาคนนี้ลง
เดี๋ยวเอาคนนี้ลง
คือตรงไหนไม่เดี๋ยวจะไป
ไม่มียังไม่มี
เขาไปนอนที่โน่น แล้วเดี๋ยวเช้า มันง่ายกว่า
ยังไม่มียังไม่มีเมื่อกี้พี่จิ๋งเขาจะนั่งโลกเขาไปนู่นแล้วพี่จิ๋ง
ทำยังไงแม่
นั่งเลย
อย่าให้แสง over มากนะเพราะมันสว่าง
ไปถ่ายสิได้นี่ ไปถ่ายได้เลย
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
เฮ้ยให้น้องทำงานก่อนอย่าเพิ่งบอกเขาไปถ่าย
ไม่ได้
พี่ก็ไปยกมา
เขาแค่นั้นแหละ
เอง นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวน้องมันต้องเตรียมตัว
อยู่ตรงนู้นนู่นไม่รู้เขาไปเดินไปเอาตรงนั้นต้องถามพี่เจี๊ยบแล้ว
เมื่อกี้มันมีเก้าอี้เท่านี้แล้วก็จะมาตั้งกัน
ใช่
ต้องรอ
ต้องมีอีก
ต้องรอถามให้เขาเดินเก้าอี้
ใช่ จริง
ใช่เราจะได้
ตรงนี้ได้ไหม
พี่เอ๋เก็บรวมไปทีเดียวเลย
อย่าให้แสง over มากแต่ก็อย่าให้มืดมากนะเพราะว่ามันปรับยากวิดีโอไม่เหมือน พี่อันถ้าเสร็จแล้วก็ขอเปิดเลยนะ Test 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 อันนี้ปิดหรือยังครับข้างล่าง มันจะไม่กระพริบแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้ามันกระพริบจะได้ยังไม่ผ่าน Test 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 ผมขอ ลดเสียงดนตรีลงอีกนิดได้ไหม แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร
ลดมอนิเตอร์ใช่ไหม
วันนี้เรา
ดนตรีมอนิเตอร์ใช่ไหม
ทั้งหมดมอนิเตอร์ ไฟอันนี้มันจะดับไหมอะครับเพราะตอนนี้ถ่ายคลิปไม่ได้เลยไฟมันกระพริบตลอดเวลาเลยหรือมันดับไม่ได้ ตัดไปก่อนเลยพี่เปิ้ลเพราะว่ามันกระพริบตลอดเลย ข้างบนเปิดได้ครับแต่ว่าผมขอปิดข้างล่างเฉยๆเพราะตอนนี้มันกระพริบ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 ตลอดเลย ซึมเศร้าเหงา ไป โศกเหมือนหัวใจ ของพี่ โศกเอ๋ยยืนซึมเหมือนใจพี่โศกวิโยคครวญหา ถึงยอดการดา มิ่งมิ่งคน ดี แต่ พี่เหมือนถูกกำแพงกั้น ถูกเขาคอยกันรักพี่ เขาคาดคะเน ไปจากหัวใจ น้ำค้าง หลั่งมาราตรีวิโยกเหมือนน้ำตา ต้นโศกช้ำโชกช้ำชุ่ม กิ่งใบ ถ่ายคลิปอยู่ ชีวัน
เดี๋ยวถามบอกมีกีฬาสีเหรอ
ถึงแม้จะคอยจนเลิก จะขอ รอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนแปรผัน แค่หมอีกยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งละครเรื่องสิ้นลายโซ่แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรายการมากๆที่ไปถ่ายทำเอาไว้ฝากติดตามกันได้ที่แฟนเพจโตโต้ธนเดชเพจหลักแล้วก็ Facebook ส่วนตัวของโตด้วยนะครับทุกๆช่องทางฝากติดตามทางช่องวัน31ด้วยนะครับ ทั้งเจ็ดคู่ ก็โอ เค พวกเรา ขอเซ กูดบาย
หมดเวลาทำการแสดงครับ ขอให้เราไม่สุภาพของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับของโตโต้
เดิน ใจน้อง รายการตา เวที กับนอนน้องพี่ โอกาสหน้ามีแน่
ลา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 ที่ดังขอลา ลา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 พี่วัน ขอ ลา
เข้าแถวเข้าแถวเหรอ
ถ่ายรูปเดียว
เข้าแถวไปเลย
เอา
โอ้โหเหยียบเหยียบ พอละ มองหน่อย โอเค มาแล้ว มาแล้วแม่เร็วๆเร็วๆน้องเหนื่อยแล้ว โอเคเร็วๆน้องเหนื่อยแล้วพอละมาถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
13เจอ
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอายืนนนเลย
วันที่13
โอเค
วันไหนนะ13วันที่3เจอกันค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วแม่ก็ไปเจอกัน17
โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค หมดแล้วนะพวกเราหมดแล้วเนาะ